โอ้วันนี้โอ้พริกหวาน ถุงใหญ่มากเลยอ่ะ มี หกอัน ใหญ่มากเลย แต่ก็ไม่ถูกนะเกือบเจ็ดเจ็ดดอลลาร์ ไปไปไป let's go ดูพริกพริกพริก สวยมากเลยนะ อยู่ด้วยกันแล้วสีสวยมากเลย คนเยอะมากด้วยวันนี้ ไปดูตรงนี้ นี่พริก เป็นพริกหวานเหมือนกันค่ะ บางทีก็จะเป็นแบบมีแบบยาวๆนะ บางทีก็ไม่มี นี่ค่ะ Artichoke ค่ะเพื่อนๆ Artichoke นะคะ ดอกละ หนึ่งดอลลาร์เก้าสิบแปดเซนต์ค่ะ นี่ค่ะ Artichoke ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้สักหน่อย จะลองชิมดูว่า กินสดๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ มีขายค่ะ ที่แคนาดาก็มีขายค่ะ แต่ว่าเป็นของนำเข้านะ อันนี้มาจากเม็กซิโกนะเพื่อนๆ หนูมาช้อปปิ้งเหรอลูกฮะ ได้อะไรมาบ้าง ได้แครอท ได้ผัก ได้ อันนี้ ต้นหอม ได้ Artichoke มาสี่หัวนะคะ สี่หัว สตรอเบอรี่ ได้พริก ได้แตงกวา ได้กล้วย ป๊อปคอร์นค่ะเพื่อนๆ ข้างในจะเป็นซองนะคะ ใส่ไมโครเวฟค่ะ กล่องละสองดอลลาร์สี่สิบแปดเซนต์ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบกว่าบาท กล่องนึง มีกี่แพ็คไม่รู้ข้างใน สามแพ็ค มีสามอันมั้ง คงจะเป็นแพ็คใหญ่อะ เนี่ยแฮมไก่อร่อยมากเนี่ย รสเนี้ยอร่อยมากเลยเนี่ยเพื่อนๆ ตุรกีอะไรเนี่ย ตุรกี bread อร่อยมากรสเนี้ย Thaila ชอบ แม่ก็ชอบ คุณพ่อก็ชอบเนื้อสัตว์เพื่อนๆเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ แพงนะ เนื้อแพงนะเนี่ย บางอย่างถูกบาง บางอย่างแพง บางวันถูก บางวันแพงด้วย ราคาไม่เท่ากันนะแต่ละวันบอกไม่ได้ว่าถูกแพงเท่าไหร่ แต่วันนี้แพง อันนี้เป็นพวกอ๋อ แซลมอน ทูน่าอะไรพวกเนี้ย นี่ก็แซลมอนเนี่ย แบบที่เราซื้อไปเนี่ย ใช่ไหม แซลมอนแซลมอน ดูราคาใกล้ๆ ไม่ใช่ถูกนะเพื่อนๆดูสิแซลมอนที่นี่แพงนะดูดิ นิดเดียวสิบดอลลาร์สิบเอ็ดดอลลาร์นิดเดียว นี่ปูปูนี่ปูอะไรอ่ะ What this เป็นปู snow crab ใช่ไหม This one snow นั่นมันลูกเลย มันเหมือน snow crab นะ ไม่มีเห็นไม่ไม่เห็นบอกเลย ใช่ใช่ snow crab ค่ะเพื่อนๆอันนี้ค่ะ snow crab แต่เขาจะทำสุกมาแล้วนะมันจะไม่มีสดสด แพงนะสองขาดูสิขาเล็กเนี่ยดูดิ เกือบยี่สิบดอลลาร์ ไม่ใช่ถูกนะ แพงนะ กุ้งนี้ก็แพง ดูดูดู lobster ตอนนี้ราคา ลดราคาลงมานิดนึงนะวันนี้ lobster นี่ไซส์เล็กมันมีสองไซส์อ่ะเพื่อนๆดูดินี่ไซส์เล็ก อันนี้ไซส์จัมโบ้เหรอ นี่เดี๋ยวเราจะต้องลองเป็นปูอันนี้อยากลองปูอันนี้เอาไว้สักวันต้องลองไม่เคยกินปูอันนี้ ตัวใหญ่ด้วยนะ เอ็ดเราดูคล้ายๆเหมือนไซส์เท่ากันเลยนี่เขาบอกไซส์ small <laughs> เขาบอกนี่ small ป้ายบอกอะนะ แต่มันเหมือนดูตัวเท่าๆกันเลย ตัวใหญ่มากเลย หอยแมงภู่เอ้ยไม่ใช่หอยแมงภู่หอยนางรม ถูกด้วยนะไม่แพงนะเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าเนี่ย ตกเท่าไหร่ ตัวนึงไม่ถึงห้าสิบบาทดี ประมาณสี่สิบบาท ตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย นี่ตัวเล็กตัวเล็กก็จะถูกนะตัวเล็กแค่เก้าสิบแปดเซน ตัวเล็กก็น่าอร่อยเหมือนกันนะ วันนี้ไม่ค่อยมีของเท่าไหร่ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นไซส์กลางของเขา ก็จะแพงขึ้นมานิดนึง ก็ไม่ถึงกับแพงมาก Hey, you come for shopping? ขนมอะไรเนี่ยคุกกี้ คุกกี้ไม่ถูกจังเลย แพ็คเบลเลอร์เลย We go this way ลูก อ่ะอ่ะ don't don't <laughs> อย่าขโมยขนมเขากินนะ ได้เหรอช้อปปิ้งวันนี้ มีถั่วเขียวด้วยวันนี้ถั่วเขียว จะเอาไปปลูก ทำถั่วงอก ของเราช้อปปิ้งวันนี้ ตัวยุ่งไอตัวยุ่งอยู่นี่ ต้องไปไหนเลยปิดทาง ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ทนจริงๆเลย ไปไหนไปไหน
You're so cute.
Thaila Come this way ลูก ไปที่นู่นแล้ว
E I E I O.